อย่าอ่อนแอ ไม่แพ้ไม่แพ้ก็เพียงแค่เราไม่หวั่น
น่าจะหวานล้อมอีกสักหน่อยถ้าทางคุณเอกดนัยเขาจะใจอ่อนอยู่แล้วเชียว
นี่เราอย่าไปทำลายเป้าหมายในชีวิตของเขาเลย
แล้วคุณตุ้มจะตอบนักข่าวเขายังไงคะ
ก็บอกว่าเลื่อนเปิดกล้องไปก่อนก็แล้วกัน
เส้นทางผู้กำกับของฉันล่มซะแล้ว
ทำไงได้ล่ะเอาน่ะ ทุกคนคะ
เมื่อกี้พีรพัฒน์ขับรถออกไปแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
คืออย่างนี้นะคะพี่ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ด้วยเหตุผลบางประการค่ะเกิดความผิดพลาดทางเทคนิค
ความผิดพลาดที่ว่าเนี่ยหมายถึงการทะเลาะกับพระเอกใช่ไหมครับ
คุณพีรพัฒน์นะคะประกาศไม่ร่วมงานกับคุณตุ้มแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่แถลงข่าวอีกทีนึงแต่ว่าวันนี้เราเลื่อนเปิดกล้องไปก่อนแล้วกันนะคะ
เลื่อนเปิดกล้อง ว้ายคิวรวน โอ๊ยหน้ามืด
โอ๊ยน้องพิมพ์คะ
สื่อมวลชนค่ะ เชิญพบกับเพกหน้าใหม่
คุณเอกดนัยเรื่องจี้รักกุล
นี่มาอะไรกันครับ
ถามดาด้าแล้วดาด้าจะถามใครอะคะ
คือความจริงพระเอกละครเรื่องนี้เป็นพระเอกหน้าใหม่นะคะพีรพัฒน์เนี่ยระวังไว้สับขาหลอกเซอร์ไพรส์ไหม เซอร์ไพรส์ค่ะ เซอร์ไพรส์ค่ะ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มากค่ะแต่เอาคน no name มาเล่นจะสร้างกระแสได้ไงล่ะคะ
ใช่
ใครบอกว่า no name
โอ้ค่ะค่ะ
นี่เป็นถึงลูกชายท่านชายเทพดนัยเป็นไฮโซตัวจริง
ไฮโซเลยเหรอ กล้ามาเล่นเหรอ
ไฮโซได้ไงเหรอลูกคุณดนัยใช่
และ ชีวิตจริงกำลังจะปลูกข้าวเพื่อพิชิตใจฉันเพราะอยากเป็นเขยบ้านนา
ว้าย
อุปสรรคใหญ่หลวงมากนะครับเพราะว่าแม่ยายตัวจริงคนนี้เนี่ยเป็นแม่ยายร้ายคงกระพันครับ
จุดขายอยู่นี่ไง นักแสดงหน้าใหม่ไฮโซ แต่ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร
ลูกเขยคุณชายแม่ยายบ้านนา
เฮ้ย โหงี้มีขายเพียบ ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปเลยค่ะ
พี่นักข่าวถ่ายเลยค่ะ ถ่ายติดโชว์ไว้นะคะ
กล้องไหนคะกล้องไหนคะ ชิดกันหน่อยค่ะชิดกันหน่อยค่ะ
ชิดกันหน่อยนะ
กล้องไหนก่อนคะกล้องไหนก่อนคะ
ใกล้กันอย่างนี้ได้ไหมคะ
หล่อนะสม นี่ว่าที่ลูกเขยคุณนายอุ่นเรือนเนี่ยดังใหญ่แล้วนะคะ หล่อหล่อ
ค่ะ เฮีย
ครับ
เอาอะไรเย็นๆมากระแทกปากหน่อยสิ
ได้ครับเชิญนั่งเลยครับ
ภูมิใจว่าที่ลูกเขยไหม
ธรรมดา
<laughs> แต่ฉันว่าคุณตุ้มนางเอกแสนสวยของฉันเนี่ยไม่เหมาะจะรับบทแม่ยายนะเธอเหมาะกว่า
อย่าหาเรื่องกันฉันกำลังอารมณ์ดี
ถามจริง เธอมีแผนอะไรเนี่ย
ถามจริง ฉันร้ายนักใช่ไหม
ร้ายมากตอบตรง
ถามจริงคนอย่างฉันคิดดีไม่ได้หรือไง
เชื่อยากตอบตรง
มาแล้วครับโอเลี้ยงหวานหวานเย็นเย็น
ว่าไง เธอหวานล้อมาเอกเดินในเขาไปเป็นดาราเนี่ยเธอต้องการอะไรฮะ
ฉันไม่ได้คิดอะไร
โกหก บ้านบึ้มนะ
ฉันก็แค่อยากมีดีกรีเป็นแม่ยายดาราก็แค่นั้นน่ะ
โกหก ตกนรก7 ปี 7 ชาตินะ
นี่ สัญญานะ ว่าแกจะไม่บอกใคร
<laughs>
ถ้าเอกดนัยได้เป็นดารา ฉันก็จะได้ไปเที่ยวกองถ่าย แล้วฉันจะได้เจอพี่นกฉัตรชัย และฉันจะได้ถ่ายรูปกับพี่ออฟพงษ์พัฒน์อะแก
บ้าประสาท
อ่ะ ฉันผิดเหรอ ฉันบ้าดาราผิดตรงไหน ฉันเป็นผู้หญิงนะ และฉันก็ฝันมานานแล้วว่า ฉันเนี่ยอยากได้ถ่ายรูปกับพี่นกฉัตรชัยสักครั้งหนึ่งในชีวิต ฉันก็นอนตายตาหลับแล้ว
ฉันหล่อเล้าใจกว่าเยอะ ใกล้เกลือกินด่าง
อ้าวเดี๋ยวก่อนสิอย่าเพิ่งไปฟังให้จบก่อนนี่ฉันยังอยากได้ลายเซ็นเขียนว่ามอบให้น้องอุ่นเรือน
อย่าไม่ยายจอมเพี้ยน
คิดเหรอว่าแกรู้จักฉันดีพอ <laughs> งานนี้เธอรุ่งแน่ แต่รุ่งริ่ง
นี่คือสถานแห่งบ้านกองเงินกองทองที่ฉันปองมาสู่
สายังไม่รู้ เขาจะขับไล่ สายส่งเพียงไหน
ลูกสาวไปไหนคะ
สาอายอะค่ะ นี่ถ้าเอกดนัยรู้ว่าสาเสียจิ้น ให้สาชัย สาคงโดนด่า หนึ่งแพทย์สยา หนึ่งกากี หนึ่งหวันทอง
เต็มเต็ม ไม่ต้องกังวลค่ะคุณลูกแม่จับลูกใส่ตะกร้าล้างน้ำขัดน้ำยามาอย่างดี สดใส ดูใหม่ราวกับเพิ่งแกะกล่อง
ตื่นเต้นอะค่ะ จะมีแฟนเป็นดาราไฮโซ แล้วสาก็จะเกาะเอกดนัยตามเข้าวงการไปอีกคน
ถูกต้องแล้วค่ะคุณลูกค่ะ Let's go
ค่ะ
นางมันร้ายกลับมาละ
มาคราวนี้ แรงกว่าเดิม
อย่างเงี้ยต้อง
อย่างเงี้ยต้อง
พวกแกตามเก็บข้อมูลต่อ ฉันจะรีบไปสมทบ
ค่ะ ปฏิบัติการสารแหน่เริ่มได้
ได้ค่ะหัวหน้า
ไป
เฮ้ย
เธอไม่มีวันจะได้ใช้ชีวิตกับลูกเอกของฉัน
คุณหญิงดีใจที่ลูกได้เป็นดารา
นั่นเป็นหนึ่งในความดีใจสี่เด้งค่ะคุณชาย
แล้วเด้งที่สองของความดีใจมันคืออะไรครับ
ลูกของฉันจะได้หลุดจากนางสะใภ้บ้านนายยังไงล่ะคะ
ผมก็ไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลย ผมเห็นลูกเอกกับหนูขวัญข้าว ยังรักกันไม่เปลี่ยนแปลง
แต่อีกไม่นาน ช่องว่างระหว่างดารากับสามัญชนเนี่ย มันจะบังเกิดผลค่ะคุณชาย
ดีใจเด้งที่สามก็ต้องเป็นเรื่องของลูกได้แต่งงานกับคุณเอกดนัย
แล้วทำไมต้องมีเด้งที่สี่อะคะ
ดีใจเด้งที่สี่ ก็ดีใจเรื่องที่จะได้หลานไวๆไง
ตื่นเต้นนะคะ เราออกไปดีใจกันนะคะ
รอฟังข่าวดีก่อน แล้วค่อยออกไปเซอร์ไพรส์ คุณหญิงจะได้ดีใจ5เด้ง
เด้งที่สามก็คือ
ผมรู้ละ คุณจะให้เอกดนัยแต่งงานกับหนูสุนิสา
No ค่ะ
หมายความว่ายังไง
ฉันเคยบอกแล้วไงคะว่าฉันไม่ปลื้มสะใภ้ไร้ปัญญา เด้งที่สามเนี่ย คือเขี่ยหนูสุนิสาออกไปยังไงล่ะคะ ส่วนเด้งที่สี่ ลูกเอกเป็นโสดเนื้อหอม ผู้ดาราแล้วก็ไฮโซ วิ่งเข้ามาต่อไม่เว้นแต่ละวัน อุ้ยมันน่ายินดีสี่เด้งมาเลยค่ะคุณชาย
ไม่ค่ะ
คราวนี้คุณยิ่งตายแน่
เมาเผาขนขนาดเนี้ย เละ
ไม่มีช่องทางไหนจะเข้าถึงเอกดนัยได้อีกแล้วอะค่ะคุณแม่ค่ะ
ให้ท้อนะรักให้ถอย